พุทธการอย่าว่าแต่ด่าเลยนะคะ ถ้าพระทำผิดเนี่ยเขาถีบเลยค่ะเขาเตะตูดให้มึงสึกเลยค่ะ ถ้ามึงต้องปาราชิกแล้วมึงปกปิดมึงเป็นตาลยอดด้วนแล้วมึงยังห่มผ้ากาสาวพัสกูพูดชัดเจนนะคะแล้วฟังให้ใจว่ากูด่าอลัชชีด่าคนที่ทำตัวไม่ดีค่ะและทุกคนมีสิทธิ์ที่จะด่ากูก็เสียภาษีเหมือนมึงค่ะไอ้ทนายธรรมราชกูจะพูดตรงนี้เลย แล้วเงินที่กูเสียภาษีคือเอาไปอุดหนุนสำนักงานพุทธศาสนาเอาไปอุดหนุนพระพุทธศาสนาดังนั้นคนพุทธทุกคนมีสิทธิ์ที่จะติติงมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์คณะสงฆ์ได้พอๆกับที่คณะสงฆ์มีสิทธิ์เทศน์ฆราวาสค่ะ
กรณียังไงครับเพราะตัวอย่างลักษณะแบบนี้เนี่ย
อ่ะโอเคแป๊บหนึ่งนะอ่ะเชิญทนายครับ ทนายเชิญ
อ่าสิทธิ์ที่ว่านี่ครับคำว่าสิทธิ์ที่คุณกล่าวอ้างว่ามีสิทธิ์ด่าพระสงฆ์มีสิทธิ์กล่าวให้พระสงฆ์ได้รับความเสียเสียเสียหายไอ้สิทธิ์ที่ว่าเนี่ยสิทธิ์ตามบทบัญญัติกฎหมายข้อไหน เราพูดกันในฐานะ มีกฎหมายบัญญัติไว้เราเป็นประชาชนคนไทยอยู่ภายใต้กฎหมายผมถามแพรรี่หน่อยแพรรี่เรียนจบกฎหมายไหม
กูอยู่ในกูอยู่ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะคะกูมีสิทธิ์และเสรีภาพในการพูดค่ะและถ้ากูพูดอะไรที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายกูก็รับผิดชอบในคำพูดของกูไงคะผิดตรงไหนคะ
แพรรี่อ้าง
อ่ะโอเค
ก็ถูกแพรรี่ถูกต้องครับแพรรี่มีสิทธิ์พูดแต่การพูดของแพรรี่เนี่ยถ้ามันไม่ขัดต่อกฎหมายแพรรี่ก็จะถูกดำเนินคดีถูกต้องไหมครับ
ก็ดำเนินคดีไปสิคะดิฉันก็ถึงแชร์มาไงว่าว่าฟ้องก็ฟ้องไปไงคะดิฉันก็มีสิทธิ์ฟ้องกลับก็ฟ้องไปสิ
หลักนี้ฟังได้ไหม คำว่าสิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
แต่จะมาบอกว่าไม่มีสิทธิ์ด่าไม่ได้นะคะแต่จะมาบอกว่าไม่มีสิทธิ์ด่าไม่ได้ค่ะคุณอย่าคุณอย่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทนาย ทนายฟังแป๊บนะเชิญ
คุณอย่าหลงประเด็นค่ะ
อ่ะโอเคครับ
คุณมาบอกว่าดิฉันไม่มีสิทธิ์ด่าซึ่งดิฉันเห็นว่าดิฉันมีสิทธิ์ด่าก็แค่นั้นเอง
อ่ะ
นี่คุณจบกฎกฎหมายนะคะดิฉันไม่ได้จบนะคะ
โอเคแพรรี่แป๊บหนึ่งนะเอาคุณเชิญเชิญเชิญทนายแพรรี่อย่าพึ่งนะ
อ่ะโอเคในประเด็นเรื่องสิทธิ์ที่ว่าสิทธิ์เนี่ย
เชิญนะ
สิทธิเนี่ยตามกฎหมายบัญญัติถูกต้องไหมที่คุณว่าเนี่ยหรือสิทธิ์ที่คุณคิดขึ้นมาเองสามารถด่าพระสงฆ์ได้เนี่ยสิทธิ์สิทธิ์ข้อไหนสิทธิ์ที่คุณอ้างเนี่ยสิทธิ์ที่คุณว่าเนี่ยเอามาจากไหนครับสิทธิ์เขียนเองข้างฝาบ้าน
ก็มาตามที่กฎหมายรับรองไงคะดิฉันมีสิทธิ์ที่จะพูดมีสิทธิ์วิจะวิจารณ์ถ้าพระรูปไหนเห็นว่าสิ่งที่ดิฉันพูดเข้าข่ายผิดกฎหมายหมิ่นประมาทหรือนู่นนี่นั่นก็ไปฟ้องสิคะ
อ่ะ
อ่ะ